นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต ละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิปิเสขิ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 จิ ปิเสศษคีจิปิเศษคีจิปิเสษคจิปิเศษคจิปิเสษคจิปิเศษคจิปิเสคจิ ปีเสขิจิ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 ปีเสขิจ ปิเสคิจิปีเสคิจ like ิปีเสคิจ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 ปีเสคจ ปีเสคิจิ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 ปีเสคิจ ปีเสขีจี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 ปีเสขีจ ปิเสษคจีปิเสคจีปิเศษคจีปิเสคจีปิเสษคจีปิเสคจีปิเศษคจีปิเสคจีปิเขคีจี ปีเสขีจิปีเสขีจิปีเสขีจิปีเสขิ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 จ ปิเสคิจิปีเสคิจิปีเสคิจิปิเสคิจิปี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 เสคิจ ปีเสคีจีป tamam. ีเสคีจีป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 ีเสคีจ ปีเสขีจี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 ปีเสขีจ ปีเสคีจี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  ปีเสขีจิปีเสขิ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 จ ปิเสคิจิปิเสคิจิปีเสคิจิปีเสคิจิปิเสคิจิปีเสคิจิปีเสคิจิปิเสคิจิปีเสคิจ ปีเสคีจิปีเสคีจิปีเสคีจิปีเสคิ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 จ ปีเสคีจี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 ปีเสคจ เปเหเหีเสขีจีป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 ีเสขีจี ปีเสขิจิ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 ปีเสขิจ ปิเสคิจิปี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 เสคิจปีเสคจ ปีเสคิจิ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 ปีเสคิจ ปีเสขีจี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 ปีเสขจปีเสขจ ปีเสคีจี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 ปีเสคจปีเสคจ ปิเสษคจิปิเสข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 คจิปิเสคจิ ปิเสคิจิปิเสคิจิปีเสคิจิปิเสคิจิปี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 เสคิจปีเสคจ ปีเสคิจิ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 ปีเสคิจ ปีเสขีจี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 ปีเสขจ ปิเศษคีจิปิเศษคจิปิเสคจิปิเสษคจิปิเสคจิปิเศษคจิปีเคจิ ป,ปีเสคีจิปีเสคีจิปีเสคิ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 จ ปิเสคิจิปิเสคิจิปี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 เสคิจปีเสคจ ปีเสคีจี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 ปีเสคีจ ปีเสขีจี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 ปีเสขจ ปีเสคีจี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 ปีเสคีจ ปีเสขิจิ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 ปีเสขิจ ปีเสคิจิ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 ปีเสคิจ ปีเสคีจิปีเสคีจิปีเสคีจิปีเสคิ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 จ ปีเสคีจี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 ปีเสคจ ปิเสขคีจีปิเสขคี